สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับผมในคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะครับผมซึ่งผมจะมาสุ่มแบบเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันมันมีการสุ่มแบบรายวันด้วย ซึ่งผมไม่ได้อัดเอาไว้นะครับผมมันสุ่มทุกวันวันละ ยี่สิบห้า เพชรนะครับก็คือกิจกรรมของอามอนนะครับผมอามอนกับฮานาบินะครับกิจกรรมล่าสุดเลยนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าผมจะสุ่มรอบนี้นะเป็นรอบเอ่อตัวฟรีนะทุกคนนะตัวฟรีนะผมตัวฟรี รอบเป็นรอบที่สองแล้วแหละแต่รอบแรกไม่ได้อัดไว้นะครับรอบที่สองแล้วนะครับผมก็แต้มมันก็เท่านี้แล้วนะฮะ รอดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมยี่สิบเก้าตัวนะครับ ลุย เออ ไม่ออกไม่เป็นไร ไอแต่ว่าไอได้ได้ไอป้ายม่วงๆนี่บ่อยๆก็ดีนะฮะยี่สิบยี่สิบบ่อยๆดีมากเลย <laughs> นะมันค่อยรู้สึกดีไงแต่ว่าถ้าได้เยอะๆยิ่งดี เอ้ย ไม่ได้ โอ้น่าเสียดายนิดนึงไงเหลืออีกครั้งหนึ่งครับผม อีกครั้งหนึ่งขอให้มันออกครับผมเราจะเสียไปอีกสี่สิบห้าเพชรนะครับรวมกันเบ็ดเสร็จเฮ้ยวับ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 อะไรวะเนี่ย อ๋อมีเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์วาร์ปอะไรอย่างงี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราอัพของแล้วก็เดี๋ยวผมไปอัดฉีดก่อนอัดฉีดอีกสักหน่อยนะครับเอาให้มันได้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคไว้เจอกันรอบหน้าครับ ออกมาแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่อัดวันเดียวกันนะครับผมไม่ได้อัดวันเดียวกันนะครับผมเนี่ยผมมากลับมาแล้วนะครับนี่ยังไม่กดรับเลยนะครับยี่สิบห้าเพชรนะครับกดไปหนึ่งทีดิหนึ่งทีดิถ้าออกมาดิเฮเฮเลยนะ <laughs> นี่คืออัดฉีดมาเรียบร้อยนะซึ่งมันเป็นกิจกรรมแบบว่าเออเราเราเก็บเป็นรายวันอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าเราเอาลุยกันดีกว่าครับ มับเออมันไม่ออกให้มา คือรอบนี้มันต้องการันตีได้ครับผมไม่ใช่แบบว่าไม่ได้การันตีแบบตอนแรกนะเว้ยขอมันได้ได้ไหมวะ <laughs> เออไม่ได้ด้วยโอ้ไม่มีม่วงเลยอ่ะไม่มีม่วงสักหน่อยล่ะสักชิ้นหนึ่งเลย <laughs> โอ้กดอีกกดอีกอ่ะ แต้มแบบจุกๆแล้วมา เอ้ยได้เลยอ่ะอู้ซ้ำซ้ำอีโมจิโอ้อีโมด อีโมดได้ซ้ำ คุยนิดเดียวเองอ่ะอืม สี่สิบอะเกือบสี่สิบอะ มัน มันเอออยากไม่อยากกดเลยถ้ากดทีละครั้งมันก็ไม่คุ้มใช่ป่ะเออมันจะได้หรือไม่ได้ก็วัดดวงอีกทีหนึ่งนะแต่ว่า เอาเอาก็เอาวะมา กดก็กดมากดก็กดมา กดทีละครั้งมันก็โอกาสโอ้โห ม่วงจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ยี่สิบอะดิ อ่ะได้มาแล้วครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการแลกครับผมอามอนน้องตึงตังตะลงตึงเต็งครับผมมาแล้วครับผม ตี
We are the eternal wardens of the great perils.
อู้อย่างเท่สวยครับผมสวย skin ก็เอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้แบบอลังการมากเพราะว่าตัวละครมันก็ประมาณ assassin ไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันก็ยังดีกว่าปกติเยอะเลยนะครับผมสำหรับอามอนนะสวยมากๆครับผมโอเคเดี๋ยวรอทำคลิปรีวิวต่อไปนะครับอยากได้ฮานาบีฮานาบีฮานาบีโคตรอลังการเลยบอกไว้ก่อน <laughs> แต่ว่าช่างมันเถอะครับผมไม่เป็นไรไว้เจอกันใหม่
This lantern?
คลิปหน้าครับผม
A gift from the Great Dragon.
บ๊ายบายครับ